วันนี้คือได้มีการถ่ายทอดจากทางบริษัทเนี่ยได้นำเทคโนโลยีนะครับมาถ่ายทอดให้กับทางนักศึกษาและก็บุคคลภายนอกก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งนะครับที่เราต้องการที่จะสร้างบุคลากรเนี่ยเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมทีนี้ภาคอุตสาหกรรมจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีแกลบอยู่นะเพราะว่าในประเทศไทยเราต้องการไปอยู่ในยุค สี่จุดศูนย์ แต่ว่าภาคพื้นฐานของบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยยังไปไม่ถึงเนี่ยหรือการใช้เทคโนโลยีไม่รู้ใช้เทคโนโลยีอะไรมันก็ไปไม่ได้งั้นเราเลยคิดว่าหลักสูตร แอล เอ็ม เอส เนี่ยเป็นหลักสูตรหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับตัวเทคโนโลยีนะครับก็คือการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นะครับในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมจริงนะครับก็เลยการจัดอบรมนะครับสัมมนาเรื่อง RPA นะครับซึ่งก็ทางบริษัทเนี่ยก็ได้เพื่อนะครับในเรื่องขององค์ความรู้นะครับแล้วก็เทคนิคหรือวิธีการนะครับให้กับน้องนักศึกษา
ครับก็บางครั้งเคสที่เจอในการทำงานพวกข้อมูลที่มีการจัดเก็บ อย่างน้อยอาจจะเป็นรูปแบบที่มาจากพวกรูปแบบตัว Excel ครับบ่อยครั้งที่อาจจะต้องใช้เกณฑ์การทำงานต้องมา manual ไม่ว่าจะเป็น copy ไฟล์หรือว่าเป็นการจัดเรียงจัด format อะไรประมาณนี้ครับก็เลยมองว่าถ้ารูปแบบที่เคยทำงานแบบ manual ที่มันซับซ้อนอยู่เนี่ยจะเอามาประยุกต์ใช้โดยที่จะลดขั้นตอน ครับ
นะครับก็มีประโยชน์ครับสำหรับสำหรับวันนี้แล้วก็ได้เห็นภาพ นะครับ แล้วก็ได้ได้มีไอเดียละมี flow ละงาน routine ที่เราทำนะ แล้วก็ มีคิดถึงแผนกต่างๆนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ในครั้งนี้